คลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำตัวนะครับว่าเราหายไปไหนนะครับ และก็จะมาอัปเดตชีวิตตอนนี้นะครับ สุดแสนเศร้าเลยนะครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เพื่อนๆ น้องๆ นะครับ ที่กำลังรับชมในช่อง ArtArt Chanel นะครับริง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  วันนี้นะครับก็ถือว่าฤกษ์งามยามดีนะครับ วันนี้วันที่อะไรวะวันนี้วันที่ 10 เดือนมีนาคมนะครับ ก็ไม่รู้ว่าคลิปเนี้ยจะปล่อยไปตอนไหนนะครับ ก็ เป็นการแบบว่าเป็นการได้ทำคลิปในรอบประมาณเดือนเลยนะครับ ที่ว่าไม่ได้ลงคลิปในช่องของ ArtArt Chanel นะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับว่าหายไปไหนทำไมไม่ลงคลิป แล้วก็จะมาอัปเดตว่าสถานีต่อไปของการเรียนของการฝึกงานเนี่ยฝึกงานที่ไหน แล้วก็จะมาในหัวข้อเรื่องชีวิตเศร้ามากกับนิสิตปี 4เทียบโอนของเรานะครับเอาอาขอเริ่มหัวข้อแรกเลยนะครับว่าอาร์ตหายไปไหนทำไมไม่ลงคลิปนั่นเองนะครับ ก็หลังจากที่อาร์ตไม่ได้ลงคลิปประมาณเดือนเลยนะครับ ก็หายไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็คือง่ายๆเลยก็คือไม่มีเวลานะครับ ไม่มีเวลาอัดคลิป ไม่มีเวลาตัดต่อคลิป แล้วก็ไม่มีเวลาลงคลิปเลยนะครับ ที่อาร์ตหายไปนั่นนะก็คือจะต้องไปทำโปรเจกต์ส่งอาจารย์นะครับ ซึ่งโปรเจกต์เนี่ยมันไม่ใช่แค่วิชาเดียวนะครับ ซึ่งอาเรียนเอกทั้งหมด 7 วิชาใช่ไหม ก็มีโปรเจกต์ทั้งหมด 7 วิชาเลยนะครับ ก็เลยต้องทุ่มเทให้กับการเรียนนิดนึงนะครับ ก็เป็นงานกลุ่มทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะต้อง present เอยจะทำรูปเล่มเอยจะทำ powerpoint นำเสนอเนื้องานเอยจะทำรูปแบบสัญลักษณ์อะไรต่างๆนั่นเองนะครับ ซึ่งการจัดทำโปรเจกต์เนี่ยในระดับมหาลัยเนี่ยมันก็ไม่ใช่รายงานโบโบเบเบใช่ไหมครับ มันก็จะต้องมีหลักการ มีการวิเคราะห์ มีการทำอะไรให้ สมเหตุสมผลทำให้เนื้องานเนี่ยออกมาดีที่สุดกับ เหมาะสมกับรูปแบบของนิสิตชั้นปีที่ 4 หรือว่าเหมาะสมกับนิสิตมหาลัยในการทำรายงานอะไรประมาณนี้อาจารย์ก็จะพูดประมาณนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งอาจจะบอกว่า อาทำรายงานแบบว่า ไปทำกับเพื่อนนะครับ เป็นรายงานกลุ่มนั่นแหละก็คือทั้งคืนเลยไม่ได้นอนนะครับกลางวันก็จะมีเรียนบ้าง แล้วก็จะต้องทำธุระซักผ้าอาบน้ำกินข้าวบ้างใช่ไหมล่ะทุกคนก็จะต้องนัดกันเจอกันตั้งแต่ตอนบ่ายบ่ายแล้วก็จนถึงแบบว่า จนถึงตี 4ตี 5เลยก็มีนั่นเองนะครับ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าไม่มีเวลาอัดคลิปไม่มีเวลาทำคลิปด้วยนะครับ แล้วมันมีงานหนึ่งที่ว่าอาจารย์ย่นระยะเวลาในการส่งงานมันก็เลยแบบว่าไฟไหม้นิดนึงก็เลยแบบว่า เราก็เลยจะต้องจัดการแบบว่า ก็เลยทำงานแบบว่าหามรุ่งหามค่ำเลยนั่นเองนะครับ ก็เลยจะเป็นสาเหตุที่ว่าไม่ได้ทำคลิปนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับอาร์ตก็จะมาอัปเดตว่าต่อไปนะครับอาร์ตฝึกงานที่ไหนนั่นเองครับ อาร์ตก็ได้ฝึกงานที่ห้างหุ้นส่วนสยามสหกิจการบัญชีนะครับ อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับ อาจจะบอกว่าตอนแรกเนี่ยคือเพื่อนๆในห้องเนี่ยค่อนข้างที่จะได้แบบว่าค่อนข้างที่จะหาที่ฝึกงาน กันเร็วมากนะครับ แต่ว่าแก๊งของอาร์ตเนี่ยก็คือแบบว่าจะเป็นแก๊ง ท้ายๆนะครับที่ว่าส่ง ไปฝึกงานไปให้อาจารย์เซ็นนั่นเองครับอาร์ตก็เลยโทรไปสอบถามเพราะว่าอาร์ตอยากไปฝึกงานที่อยู่ที่บ้านนะครับ ก็จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เลยติดต่อไปก็ปรากฏว่าเขาก็รับนั่นเองนะครับอาร์ตก็เลยไปฝึกงานอยู่ที่นี่นะครับ ซึ่งในแก๊งของเรานี้ก็แยกตัวกันไปฝึกแต่ละจังหวัดของตัวเองเลยนะครับ ก็ไม่ได้แบบว่าไปฝึกกันเลยนะครับ ก็ฉายเดี่ยว แต่ว่ามันมีรายชื่อหนึ่งคนที่ไปฝึก ที่บริษัทของอาร์ตก็ไม่รู้จักเขาเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการดำเนินเอกสารเดินเรื่องจากคณะนะครับ ให้เอกสารจากคณะผ่าน แล้วก็เราก็จะต้องส่งเอกสารเนี่ยไปให้กับทางสถานที่เราฝึกงาน แล้วก็ให้เขาตอบรับกลับมานั่นเองนะครับ นั่นแหละคืออาร์ตอยากจะบอกว่าอาจารย์อาร์ตเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่แบบเคร่งครัดในเรื่องสถานที่ฝึกงานมากเลยนะครับ อาจารย์เนี่ยจะไม่ยอมเซ็นให้ถ้าเป็นหน่วยงานราชการที่แบบว่า อาจารย์แบบว่าไม่เห็นสมควรเนี่ยอาจารย์ก็จะไม่เซ็นอนุมัติให้ไปฝึกที่นั่นเลยนะครับ อาจารย์ก็คือบอกว่า ถ้าเป็นหน่วยงานราชการอาจารย์ไม่เซ็นให้เลยนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาว่าจะต้องฝึกงานด้วย แล้วก็เรียนในช่วงซัมเมอร์ด้วยเพื่อจะให้แบบว่ามาต่อนะครับ ซึ่งอาร์ตได้พูดนะครับว่าเกี่ยวกับฝึกงานใช่ไหมครับ ซึ่ง เพื่อนๆหลายคนนี่ก็อาจจะมีเงื่อนไขเกี่ยวกับจะต้องฝึกงานอยู่ที่สารคาม เพราะว่าจะต้องเรียนในช่วงซัมเมอร์ด้วย แล้วก็ฝึกงานไปด้วยนั่นเองนะครับ เพราะว่าจะต้องเก็บในรายวิชาที่เคยตกไปนั่นเองครับ ซึ่งหลายเพื่อนบางคนเนี่ยก็หา ก็ได้ที่ฝึกงานแล้วแต่เอามาให้อาจารย์เซ็นอาจารย์ก็ไม่ยอมเซ็นให้นะครับ เพราะว่าอาจารย์ไม่แบบว่าไม่อยากให้ไปฝึกงานที่นี่นะครับ เพราะว่ามันจะไม่ได้อะไรนะครับ แต่ทางนี้นะครับก็จะขึ้นอยู่เกี่ยวกับอาจารย์นะครับ บางอาจารย์ก็อาจจะอนุมัติง่ายบางอาจารย์ก็อาจจะเคร่งครัดในเรื่องสถานที่ฝึกงานนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ดีๆ ที่อาร์ตมาเล่าให้ฟังนะครับเผื่อน้องๆที่ว่ากำลังดูอยู่เนี่ย อาจจะแบบว่าตัดสินใจนะครับ ก็ให้แบบว่าตัดสินใจเด็ดขาดไปเลยว่าจะไปฝึกที่ไหนนั่นเองนะครับ นี่อาร์ตก็กังวลอยู่ว่า เทอมเนี้ย <laughs> อาจจะผ่านไปทุกตัวไหมนั่นเองนะครับอาร์ตก็ขอภาวนาให้เทอมนี้จบนะครับอาร์ตก็จะได้จบๆนะครับ แล้วก็มาถึงเรื่องที่3นะครับกับ ประสบการณ์การเรียนของนิสิตปี 4 เทอมสุดท้ายนั่นเองนะครับ เราจะจบแล้วทุกคนเราจะจบแล้วนะครับ ซึ่งอาร์ตอยากจะบอกว่านะครับนิสิตปี 4 เทียบเข้าทุกคนร้อยละ ร้อยละ 90 เลยนะครับอาร์ตคิดว่าทุกคนเนี่ยอยากจะจบกันหมดแล้วนะครับ ไม่เฉพาะนิสิตเทียบเข้าคือนิสิตปี 4 ทุกคนนี่ก็คือหวังว่าจะได้อยากจะจบแล้วหมดไฟในการเรียนแล้วคืออยากไปต่อสู้กับ การทำงานชีวิตข้างหน้านะครับนั่นแหละอาร์ตก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับ ก็ถือว่ามีความกดดันตัวเอง แล้วก็มีความเครียดมากเลยนะครับสำหรับเทอมนี้ทั้งในเรื่องของการเรียน ในเรื่องของการ จะต้องไปหาที่ฝึกงานทั้งเรื่องของการทำคะแนนในเรื่องของอะไรหลาย ๆ อย่างมากเลยนะครับ กับถือว่าเทอมนี้เป็นเทอมที่กดดันมากด้วย แล้วก็กับบวกกับสถานการณ์โควิดด้วยนะครับ ทุกคน ก็เทอมนี้มันเครียดตั้งแต่ต้นเทอมแล้ว ไหนจะแบบว่าตอนแรกก็ให้มาเรียนในห้อง เรียนในห้องแล้วก็มีโควิดรอบสองใช่ไหมแล้วก็ประกาศให้เรียนออนไลน์ พอเรียนออนไลน์แล้วก็มีประกาศให้ประกาศแบบว่าประกาศแบบจนนิสิตมึนงงเลยนะทุกคนก็เลยแบบทำตัวไม่ถูกนะครับ แต่ว่าอาคิดว่าโควิดเนี่ยก็อาจจะเป็นส่งผลดีให้กับอาร์ตด้วยนะครับ แต่อาร์ตรู้สึกว่าแบบว่ารุ่นพี่เทียบโอนนะครับที่แบบว่าไม่ได้อยู่ในสถานการณ์โควิดรู้สึกว่าเขาจะต้องเก่งมากเลยนะทุกคนคือเขาจะต้องทำงานแบบว่าถึงตี 4ตี 5แล้วก็ต้องตื่นมาเรียนตอนเช้าด้วยเนี่ยทุกคนคิดดูว่ามันจะเหนื่อยแค่ไหนของเราเนี่ยก็ยังแบบว่าเราจะแบบว่ามีเกเรในเรื่องเรียนบ้างนะครับ แบบว่านอนเรียนบ้างเออแล้วก็ถึงเวลาทำงานส่งก็ส่งส่งส่งไปแค่นี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าของรุ่นพี่นี่ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับสำหรับเทียบโอนเนี่ย ก็ว่ายุทำไมแบบว่ารุ่นพี่บางคนก็แบบว่า เราเรียน2 ปีนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วใช่ไหมครับนั่นแหละก็ถือว่าเป็นความเครียดและความกดดันของตัวเองด้วยนะครับเทอมนี้อาก็อยากให้ตัวเองเนี่ยไม่ติดอะไรนะครับ แล้วก็ถ้าแบบว่า ถ้าเปรียบของตัวเองของอาร์ตเนี่ยเพราะว่าอาร์ตเครียดเนี่ยอาร์ตไม่ค่อยเก่งใช่ไหมไม่ค่อยแบบว่าเก่งในเรื่องของวิชาการ คือแบบว่าไม่เก่งเลยนั่นแหละทุกคนถ้าเปรียบเทียบกับเพื่อนในห้องเราเพื่อนในห้องหลาย ๆ คนนี่ก็คือแบบเป็นตัวท็อปมากเลยนะครับ มีรางวัลการันตีอะไรแบบ ถ้าแบบว่าไม่ได้เพื่อนเนี่ยอาร์ตก็คิดว่าอาร์ตไม่จบแน่แน่นอน ไม่จบตามหลักสูตร 2 ปีแน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนในโอกาสนี้ด้วยนะทุกคนนั่นแหละสำหรับคลิปนี้อาร์ตก็มาเล่าประสบการณ์เล่าสู่กันฟังเนาะน้องๆคนไหนที่กำลังเรียนอยู่ อยากสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ แล้วก็อยากให้เป็นกำลังใจกับอาด้วยนะครับสำหรับเทอมสุดท้ายอาก็ขอหวังขอภาวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่แห่งนี้ก็ขอให้อาสอบผ่าน แล้วก็ให้จบไปได้ด้วยดีนะครับ ได้ด้วยดียังดีกว่าได้ด้วย F นะทุกคนยังไงก็ขอตัวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องอานะครับเผื่ออาจจะได้ทำคลิปใหม่ๆ หรือว่าอยากทราบอะไรอาก็เมนไว้ด้านล่างเดี๋ยวอาจจะพยายามทำคลิปนะครับ หลังจากที่จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย